สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับ Pajero นะฮะติดตั้งโช้คฝาท้ายไฟฟ้าฮะเดี๋ยวมาดูระบบให้หลังจากติดตั้งเสร็จเรียบร้อยฮะ โอเคครับ กดผ่านรีโมทกดค้างไว้นะฮะ นี่ครับเรียบร้อยฝาท้ายเปิดแล้วนะครับถือเป็นกรดูดบนรุ่นใหม่นะครับ นี่ครับ โช้คใหม่ๆเลยนะฮะตัวใหญ่ๆแบบนี้ฮะโอเคฮะหลังจากที่เปิดผ่านฝาท้าย เราจะมาปิดผ่านสวิตช์ตรงนี้ฮะ ดูครับ ปิดผ่านตรงนี้ก็ได้นะครับ ต่อไปฮะเดี๋ยวมาเปิดผ่านเซ็นเซอร์เดิมของตัวรถฮะ ตรงนี้นะฮะ เซ็นเซอร์เดิมตัวรถครับอีกทีครับ นี่ครับขึ้นมาแล้วครับ ต่อไปเดี๋ยวจะมาเปิดที่ด้านหน้านะฮะ สวิตช์ด้านหน้ามีด้วยนะฮะ นี่ฮะ สวิตช์ด้านหน้าอยู่ตรงนี้เปิดไฟหรี่จะเห็นนะฮะตัวนี้ฮะกดค้างไว้ครับ นี่ครับฝาท้ายลงมาแล้วฮะ โอเคอันนี้กันหนีบนะทดสอบกันหนีบฮะเรียบร้อยฮะ ใช้ได้ครับกันหนีบดีดขึ้นเลยนะฮะ ต่อมา เดี๋ยวผมจะลองเตะดูนะฮะ ขออนุญาตนะพี่อ๋อเมื่อกี้กันหนีบใช่ไหมแม่ทดสอบเลยในตัวเนาะ นี่ฮะผมเตะแล้วฮะเซ็นเซอร์เท้าเมื่อกี้นี้ ลงไปแล้วฮะเรียบร้อย เดี๋ยวดูตอนเตะขึ้นอีกทีฮะ อันนี้เป็นกรดูดบนนะฮะล็อกเงียบหน่อยครับเดี๋ยวดูฮะเตะตรงนี้ฮะ นี่ฮะเรียบร้อยฮะขึ้นมาแล้วฮะ โอเคนะครับสำหรับพี่น้องท่านใดสนใจที่จะติดตั้งนะครับโช้คฝาท้ายไฟฟ้ารุ่นใหม่แบบนี้ ทดสอบ ระบบโดยน้าแด่มเองนะครับ สอบถามเพิ่มเติมในช่องทาง Facebook Fanpage แต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์ครับสวัสดีครับ